ประมาณตีหนึ่งเขาประกาศ
เอาละ
กายสถา
อ๋อ
<laughs> ที่หนึ่ง
อ๋อที่ดึงประกาศอะไรนั่น
ครับ
อ๋อ
อาจารย์ผมได้ยิน
อ๋อไม่ได้ยิน
เสียงลงสาย
ก็ นี่คือ การเปลี่ยนแปลงมีอยู่ตลอดเวลา <coughs> มาก็เลยว่า ใครเจ็บใครตายเนี่ยมาไม่ค่อยได้ไป ดูไปเยี่ยมเท่าไหร่เพราะอะไรเพราะในช่วงที่เขาเป็นเป็นสบายๆเราช่วยเขาเต็มที่แต่เขาไม่ตอบสนองเนี่ย ทุกคนเหมือนเหมือนว่าเราใจดำไม่ใช่นะแต่ในช่วงที่มีชีวิตปกติเนี่ยเราหน้าที่ทำที่ชักชวนมาปฏิบัติธรรม ขณะที่ปฏิบัติแล้วก็พยายามใส่ใจให้ดูแลทุกอย่างแล้ว แต่ เวลาชวนไม่มา ปฏิบัติก็ไม่สนการให้ทานก็ไม่สนการ รักษาศีลก็ไม่เอา ปล่อยให้เจ็บปล่อยให้ตายไปเลย <laughs> ดูเหมือนว่ามันจะโหดไปหน่อยนะ เพราะงั้นเราเสียเวลาเยอะเลยใช่ไหมมันรู้เอาเวลาไปเดี๋ยวคนนั้นตายเดี๋ยวคนนี้เป็นเดี๋ยวไปส่งศพคนนี้เดี๋ยวไปสวดศพคนนี้ <coughs> เราจะเอาเวลาที่ไหน <coughs> ขอโทษ เราจะเอาเวลาที่ไหนไปใส่ใจกับเรื่องเหล่านี้มากมายนะ ดังนั้นก็ ลองใช้สติปัญญาร่วมกันว่า เราจะจัดการเรื่องรูปพออยู่ได้อย่างไร ก็ช่วยกันไม่ให้มันทุกข์ทรมานเกินไป เราจัดการเรื่องปัจจัยสี่ที่มันจะดูแลรูปให้ให้อยู่ได้เนี่ย แต่ไม่ถึงสบายเกินไปนะ ถ้าสบายเกินไปมันก็ เราก็จะไม่เห็นทุกข์ชัด เพราะนั้นก็เราก็ ต้องให้มันดูทั้งสองข้าง เรามาปฏิบัติวัดดอยลำบากใช่ไหมเดี๋ยวยุงกัดเดี๋ยวลิ้นกวนเดี๋ยว เสียงอะไรเยอะแยะหมดความไม่สบายก็เห็นชัดมากเลยนะ พอหลบไปปฏิบัติเราก็จะเห็นตัวนี้ชัดเอาความไม่สบายไปอย่างนี้ เอาความสบายมามันก็จะเห็นทั้งสองข้าง พอเราเห็นว่าเออลักษณะความ ไม่สบายไม่พอใจมันมีลักษณะเราก็แสวงหาอีกทางหนึ่งมองหาอีกทางหนึ่งไม่ใช่แสวงหานะ มองหาทางตรงข้าม แล้วสุขเวทนาเป็นอย่างไรความสบายใจเป็นอย่างไร เรามีสิทธิจะหาอยู่แล้วนะ ก็เห็นทั้งสองข้างบ่อยเข้าบ่อยเข้าบ่อยเข้า ในที่สุดเราก็จะเห็นว่าสุขก็ดีทุกข์ก็ดีเป็นภาระ น่าเบื่อหน่าย ใช่ไหม เราก็จะไม่หลงอินทั้งสุขไม่หลง เกลียดทั้งทุกข์น่าเบื่อหน่ายทั้งสองอย่าง ในที่สุดเราก็จะไม่พอกพูนเรื่องอะไรที่มันเป็นสุข จะไม่พอกพูนไม่สั่งสม เรื่องอะไรที่มันทำให้ทุกข์เราก็จะไม่พอกพูนไม่สั่งสม แต่จัดการชีวิตเนี่ยให้มันสมดุลระหว่างสุขทุกข์พออยู่ได้ตรงนี้เกิดปัญญา นะ ทีนี้ถ้าหากว่าเดี๋ยวนี้คุณก็หลงประเด็นนะที่เขาตั้งสำนักหลักแหล่งขึ้นมาเนี่ย พยายามจัดสรรเรื่อง ปัจจัยสี่เนี่ยให้เลื่อนหรูเลย ไปจัดรีทรีตเนี่ยไปจัดที่โรงแรมไปจัดที่รีสอร์ทอย่างนี้นะ อ่าเรื่องอาดาจัดรีทรีตกันโอ้เก็บค่าคอร์สสามพันห้าพัน คอร์สเป็นหมื่นอย่างเงี้ย มีอะไรพร้อมอยู่ในนั้นเสร็จ นี่เขาเรียกว่ากรรมฐานสำหรับเทวดาไม่ใช่สำหรับมนุษย์ตรงนั้นนะพวกนี้ต้องการรักษาสวรรค์ให้ยาวๆ พวกนี้ก็จะมีอันจะกินพวกที่มีผู้ ผู้มีอันจะกินทั้งหลายเขาจัดคอร์สกันเนี่ยอันไหนที่มาไม่เข้าสเปคเขาที่เขาไม่ไป อืมเขาไม่เห็นว่าดอยนี่เขาหนีแล้วกันนะ <laughs> ไม่ อยู่ไม่ได้ แต่มีแต่พวกเราก็อยู่ทนปฏิบัติก็แล้วเห็นความจริงเหล่านี้ชัดขึ้น เราก็รู้สึกเบื่อหน่ายในการที่จะสุขในการที่จะทุกข์แต่ไม่ทิ้งสุขไม่ทิ้งทุกข์ใช้สุขใช้ทุกข์แต่ไม่ติดเท่านั้นเอง ใช่ไหม อ่าเราแบกน้ำก็หนักแบกไฟก็หนักแต่จะทิ้งน้ำก็ไม่ได้เดี๋ยวมันหิวขึ้นมาต้องกินนะ จะทิ้งไฟก็ไม่ได้เดี๋ยวจะหุงข้าวต้มแกงหรือจะส่องแสงสว่างมาก็ต้องใช้มัน แต่ก็ต้องทนร้อน ความ ร้อนของไฟ แต่ทนความเย็นของน้ำ ให้ได้ เพราะเราต้องใช้เขาอะ สุขทุกข์นั่นทิ้งมันทั้งสองอย่างเลย ถึงเวลากินก็ไม่ได้กินแล้วถึงถึงเวลา จะอาบก็ไม่ได้อาบแล้วเพราะไม่มีทั้งน้ำไม่มีทั้งไฟ ไม่มีทั้งสุขไม่มีทั้งทุกข์เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าสุขทุกข์เป็นเครื่องมือในการดำรงชีวิต ไม่ใช่เป็นอุปสรรค แล้วก็ไม่ไม่ใช่สิ่งที่ต้องติดต้องเสพแต่ใช้มันแต่พอดี น้ำก็ไม่ใช่ใช้มันตลอดเวลาใช่ไหม ไฟก็ไม่ได้ใช้ตลอดเวลาใช้เป็นบางครั้งที่จำเป็น สุขก็ใช้เป็นบางเวลาที่จำเป็นทุกข์ก็ใช้เวลาบางเวลาที่จำเป็นเช่นเวลาทำการทำงานเราจะสุข ให้ทำงานจะมีความสุขนี่ยากนะมันต้องแบกต้องหามต้อง ขึ้นต้องลงต้องหนักถ้าไม่ทำก็ไม่ได้ ไม่มีจะกินใช่ไหม แต่ต้องทำมันก็ทุกข์อ่ะก็ต้องยอมทุกข์นี่คือการใช้ไฟให้เป็นประโยชน์ <coughs> เนี่ย เพราะนั้นเองอยากจะให้เห็นว่า สุขทุกข์ทางกาย ถ้าเราใช้แต่พอดีจะทำให้ชีวิตของเราเข้มแข็ง แล้วก็ทำประโยชน์ได้เยอะ แต่ส่วนที่ว่าจะอายุยืนไม่ยืนอีกเรื่องหนึ่งคนละประเด็น แต่ว่าในช่วงที่มีชีวิตอยู่เนี่ยขอให้ทำประโยชน์ให้มากที่สุดเท่านั้นเอง ส่วนจะทำได้มากเท่าไหร่นานเท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่งนะเพราะเราไม่สามารถไปกำหนดวิบากกรรมอะไรในอดีตของเราได้ เขาให้มาเท่าไหร่ก็เท่านั้นนะ เสร็จแล้ว เมื่อเราจัดการ เวทนาเป็น มันถึงจะไปจัดการเรื่องสุขเรื่องทุกข์เป็น แต่ถ้าเราจัดการกับเวทนาสุขทุกข์ไม่เป็น เราก็จะไปจัดการกับ สติสมาธิปัญญาไม่เป็นเหมือนกัน ต้องการที่มี ศีล ศีลแปลว่าความเรียบร้อยความ ปกติความเป็นระเบียบความ งดงามความอ่อนโยนอะไรเป็นเป็นลักษณะของศีลทั้งหมดใช่ไหมมันคำว่าศิลปะก็เขาว่ามาจากเดียวกันนะ มีศิลปะในการใช้ชีวิตในฝ่ายรูปมีศิลปะในการบริหาร ร่างกายมีศิลปะในการบริหารการอยู่การกินการหลับการนอนได้ดี อันนี้คือศีลที่เป็นปรมัตถ์นะ แต่ว่า ศีลสมมุติคือศีลสังคมเราเราเรา เราทิ้งมันมานานแล้วคือหมายความมันข้ามข้ามพ้นก้าวนั้นไปแล้วเราไม่ต้องไปวอรี่ศีล ห้าศีลแปดซึ่งเราข้ามพ้นมาแล้วแต่เราปัจจุบันนี้เรากำลังปฏิบัติใน อริยกันตศีลคือศีลของพระอริยะคือมาสนใจจัดการในรายละเอียดของชีวิตให้ดี ทำไงไม่ให้เขาทุกข์เกินไป ทำไงไม่ให้เขาสุขเกินไปสุขเกินไปก็ถอนออกมาทุกข์เกินไปก็ถอนตัวออกมา มาอยู่ที่ตรงพอดีตรงกลางพอดีเท่าไหร่ พอดีเท่าที่เราทนทนได้อะ เพราะนั้นความเป็นกลางความพอดีของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะ อย่างพอดีของพญาลันเนี่ยอาจจะต่างกับความพอดีของยายแต๋ว เพราะอะไรเพราะยายลันเป็นชาวไร่ชาวนามาก่อนมันจะมีความอดทนสูงกว่านะไอ้ทุกข์มาก่อนนะมันก็มี ความอดทนสูงความพอดีของพญาลันจะสูงกว่า
เพิ่งเข้าใจวันนี้
ฮะ เออเข้าใจ
เพิ่งอินเพิ่งอินค่ะ
เพิ่งอินเห็นไหม
ค่ะ
อย่างป้าแต๋วเนี่ยโอ้จะนั่งนานเป็นชั่วโมงแบบพญาลันโดยที่ที่ฉันทำไม่ได้ เพราะอะไรเพราะเราเคยทำงานในออฟฟิศทำงานใน นั่งนั่งยืนยืนอยู่กับออฟฟิศกับที่สบายมาก่อนใช่ไหมเราไม่ได้ไปตากแดดตากแดงแบกหามอะไรหนักหน่วงเพราะนั้นความพอดีอย่างพ่อยายรันมีสิบหนึ่งยายแต๋วก็อาจจะเหลือห้าอย่างเนี้ย ฉันพอดีแค่นี้แล้วทนได้แค่ห้าเท่านั้นนะสิบอย่างแกใช้ทนไม่ไหวนะเนี่ยฉันทนได้ห้านาทีจะนั่งได้สิบนาทีอย่างอย่างพ่อยายรันเนี่ยไม่ได้อะ อันนี้เขาเรียกว่าที่มาใช้คำว่าเขากำหนดมาอย่างนั้นเราเนี่ยเป็นผู้สร้างไม่ใช่เขากำหนดมาแต่เขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรของเราเป็นผู้สร้างเขามานั่นแหละ แต่ว่าเราไม่รู้ไง เรามักจะดูเฉพาะ จุดนี้ ดังนั้นเองพอเรารู้ข้อมูลของ สัจธรรมอย่างนี้แล้วเนี่ยมันใช้ชีวิตจะสุขก็ สบายจะทุกข์ก็สบาย ความว่าสบายมันเหนือสุขเหนือทุกข์นะ คำว่าสบายเนี่ย
เข้าใจ
ไม่ใช่สุขไม่ทุกข์แต่ว่าสบาย มันบอกไม่ถูกว่าสบายคืออะไรมันเบามันโปร่งจะว่าสุขก็ไม่ใช่ เพราะฉันเบาฉันโปร่งแต่ร่างกายฉันก็ป่วยอยู่นะ ฉันก็ป่วยหนักแต่ใจฉันสบาย เพราะสบายคืออาการของจิต นะ อันนั้นเองในจุดนี้คำว่าสบายท่านใช้ว่าเหนือสุขเหนือทุกข์ท่านใช้ว่าบรม บรมสุข หรือในสัมปชัญญะมีอยู่คำหนึ่งคำว่าสัปปายะใช่ไหม ที่ว่าวันก่อนน่ะ สาตกะสัมปชัญญะสัปปายะสัมปชัญญะคือทำให้สบาย โคจระสัมปชัญญะ ให้จิตของเราโคจรอยู่ในรูปและนามก็พอ ไม่ต้องไปโคจรในอดีตอนาคต <coughs> แล้วก็อสัมโมหะสัมปชัญญะทุกครั้งที่จะ ลุกนั่งย่างเดินไปที่ไหนอย่าลืมมองย้อนหลังอสัมโมหะนี่นะแต่ส่วนใหญ่เราไปข้างหน้าข้างเดียวเนาะ ลืมของอยู่เลยเอาของไปไว้ไหน ลืมมองย้อนหลัง ลืมระลึกอ่ะ มาก็เป็นบ่อยข้อนี้เขาคงจะมีข้อบกพร่องของมันเยอะแหละนะแต่ก็แก้ไขบ่อยๆนะ ดังนั้นทุกคนมีอุปสรรคปัญหาแต่ว่า คนที่รู้จัก ขยันแก้ไขบ่อยๆอันนั้นแหละคนนั้นก็จะทุกข์น้อยลงเรื่อยๆอืม เพราะนั้นเรื่องนี้ขอให้ ไป จับจุดของการปฏิบัติให้ได้ เพราะนั้นเวลาโยมแยกตัวไปปฏิบัติมาถึงไม่ได้ตามไปดูเท่าไหร่เพราะอะไร ให้ไปทดลองสติปัญญาของตัวเอง ถ้าเอามาตามช่วยอยู่ตลอดโยมก็อ่อนแอเพราะไม่มีสติปัญญาของตัวเองใช่ไหมก็พึ่งตัวเองไม่ได้มีแต่พึ่งอาจารย์นะทีนี้มันก็จะทำให้เราหนักทั้งสองฝ่าย แต่ถ้าหากปล่อยให้โยมไปทำเองเนี่ยดูว่าโยมมีความจริงใจแค่ไหนทำตัวเอง ทำอยู่กับตัวเองเป็นไหม ความตั้งใจ บางทีเราตั้งใจเห็นครูบาอาจารย์เราตั้งใจพอครูบาอาจารย์รับหลังก็ ทำอะไรก็ได้ที่ฉันอยากทำอย่างเงี้ยนี่ไม่มีความจริงใจแล้วปฏิบัติก็จะไม่ก้าวหน้า ถึงเราไปช่วยก็ไม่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 มีประโยชน์ เพราะว่าเขาไม่จริงใจกับตัวเอง ถ้าจริงใจกับตัวเองหมายความว่าครูบาอาจารย์อยู่ไม่อยู่ก็ตามฉันก็ปฏิบัติเหมือนเดิมฉันก็ทำได้เหมือนนั้นอันนี้เขาเรียกพึ่งตัวเองได้ละ เพราะนั้นเองก็ เวลาปล่อยให้ปฏิบัติก็จะไม่ได้ตามรบกวนหรือไปสอบอารมณ์มากนัก เพียงแต่เช้าเย็นบอกกันอย่างเงี้ย ก็จะทำให้เรา ได้รู้จัก เฮ้ยเราอยู่คนเดียวไม่มีใครกระตุ้นกระเตื้องนี่เราก็อยู่ดูได้นะ ต่อไปอยู่คนเดียวลูกไม่ มาผัวไม่มาแฟนไม่มาเพื่อนไม่มาหาก็มีความสุขเพราะฝึกอยู่คนเดียวเป็นแล้ว แต่ถ้าหากไม่จริงใจกับตัวเองนี่ต้องมีคน มาคอย ดูแลเอาใจใส่เวลาแก่แล้วลูกสาวไม่มาลูกบ่าวไม่มาแฟนไม่มาเพื่อนพ้องไม่มาหาซึ่งเหงาแล้วทีนี้อยู่ไม่เป็นแล้ว ต้องโทรหาคนนั้นโทรหาคนนี้มาเอาใจอยู่เลย นี่เขาเรียกยังยังไม่รักตัวเองพอถ้ารักตัวเองหมายความต้อง ฝึกตัวเองให้อยู่คนเดียวได้ไม่มีใครมาสนใจนอนเจ็บอยู่คนเดียวก็มีความสุขเนี่ย ต้องต้องทำขนาดนั้นได้ เพราะนั้นเราก็ต้องฝึกอยู่คนเดียวตั้งแต่เราปฏิบัตินี่แหละ นะ เวลาเราปฏิบัติแล้วเรา อยู่คนเดียวเป็นยังไงอยู่หลายคนเป็นยังไงมันจะเกิดการเปรียบเทียบ อยู่หลายคนหรือสองคนขึ้นไปมันรู้สึกเป็นภาระแล้วใช่ไหม ต้องดูแล take care ต้องเอาใจใส่ต้อง พูดต้องจาต้องอะไรต่ออะไรอุ๊เป็นภาระ รู้สึกรำคาญไม่ใช่รำคาญนี่ <laughs> รู้สึกเฉยๆแต่ว่ามันจำเป็น อ่ามันก็จะเป็นต้นทนหน่อยท่านเอง คือเข้าไปได้สักก็ดีอะไรนะเออถ้าเข้าไปจริงๆไม่มาหาอะไรเราก็ชักเหงาอยู่เหมือนกัน ร้องไห้ร้องห่มไปไม่มาหาฉันเลยนานแล้วเนี่ยเป็นไงนะ พ่อใหญ่ไม่มาหลายวันตอนนั้นคือมาทุกวันนะเดี๋ยวนี้ไม่มาเลยเป็นไงชักคิดเลยนะเพราะฉะนั้น มันจะมีอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะอ่า มันเป็นอะไรบางอย่างที่ความเกี่ยวพันเนี่ยมันสูงมากในอุปทานของเรา พอเรามาปฏิบัติอย่างนี้เราเริ่มรู้วิธีอ่ะ ถึงยังจะทำไม่ได้แต่รู้วิธี ถึงเวลาจำเป็นจริงๆฉันก็อยู่ของฉันเองได้นะ นี่เรารู้วิธีอยู่ นั่นคือใจต้องอยู่ วิธีเอาใจให้อยู่นะ นั่นคือสำคัญท่านใช้คำว่าจิตวิเวก กายวิเวกก่อนหมายความว่าสงัดกายไม่มีอะไรมารบกวนเราก็ไม่สร้างเรื่องให้คนอื่นมารบกวนถ้าไม่สร้างเรื่องไปรบกวนคนอื่นเป็นกายวิเวก พอกายวิเวกเข้มแข็งเกิดจิตวิเวกคือจิตมัน ไม่อยากจะยุ่งกับอารมณ์อะไรเรื่องคิด ในฝ่ายกุศลขึ้นมาก็ไม่อยากยุ่ง คิดฝ่ายกุศลขึ้นมาก็ไม่อยากยุ่งคิดฝ่ายดีฝ่ายชั่วมาก็ไม่อยากยุ่ง มายุ่งกับจิตที่ เห็นจิตที่สะอาดบริสุทธิ์เฉยๆเป็นของวิเศษเลย พอมีอารมณ์อะไรขึ้นมานี่เราเราเหมือนกับ แขกมาเยี่ยมเราอะ ทั้งแขกดีแขกชั่ว ทั้งแขกดีแขกดอยมา <laughs> มาเยี่ยมเลย ทีนี้ไอ้ความทั้งคิดดีคิดชั่ว มันก็มาเยี่ยม แต่แขกข้างนอกนี่พอหนีได้ใช่ไหมแขกข้างในหนีได้ไหม ไม่ได้ไปที่ไหนมันตามติดๆเลยไอ้แขกข้างในเนี่ยอยู่ในป่าคนเดียวพระอยู่ในป่าคนเดียวก็ยังมีแขกไปเยี่ยมอยู่ประจำมันนะเดี๋ยวก็ลงดอยมาก็ไปตามแขกเลยที่แขกจูงไปแล้ว ตามความรู้สึกพอใจไม่พอใจ อันนี้ส่วนนี้สำคัญเพราะฉะนั้นเวลาไปอยู่คนเดียวให้ดู รูปนามดูความสบายกายไม่สบายกาย ไว้ก่อน ถ้าไหนไม่สบายก็ปรับให้มันสบายอันไหนมันมันสบายแล้วก็พยายาม ให้มันกระจายมันทั่วตัว มันสบาย หัวไหล่คอหน้าอก เอวท้องตะโพกแข้งขาไปยังไง สำรวจนี้ไปเรื่อยๆ จิตของเรามันก็จะไปซึมซับเอาความสบายเข้าสู่ จิต อันนี้พอสบายมันก็เพลิน ใช่ไหมก็เพลินเดิน แต่ว่าไม่ได้ใส่ใจต่อไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นในกายนะเนี่ย ในการที่ เห็นข้อมูลต่างๆเกิดขึ้นในใจแล้วเพลินทีนี้ก็เลยเป็นธรรมปิติ สักพักหนึ่งมันก็จะเบาสบาย เป็นธรรมปิติธรรมหันษานะ ดังนั้นในช่วงของการปฏิบัติขอให้ มาคุยกับคุณพรเมื่อวานนะ เดินไปสักพักมันก็จะเพลินเพลินแล้วมันจะง่วงบ้างเบื่อบ้างเซ็งบ้างคิดบ้างใช่ไหม วิธีแก้มาบอกให้ reset บ่อยๆคือตั้ง ตั้งสติบ่อยๆหรือมันทำท่าจะเพลินปั๊บถอยออกมา ในช่วงเดินมันเพลินเอายืนทำ ในช่วงยืนทำมันเพลินเอาเดินถอยหลัง ช่วงถอยหลังมันเพลินนะเดินเร็วเดินเร็วมันเพลินนะเดินหน้าเนี่ยเปลี่ยนสลับไปสมาอย่างนี้บ่อยๆแล้วมันจะความรู้สึกตัวทั่วพร้อมคือสัมปชัญญะมันจะเข้มแข็ง พอสัมปชัญญะเข้มแข็งแล้วทีนี้มันก็ เราจะเพลินในธรรมะเพลินในธรรมคำว่าเพลินในธรรมมีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมแล้วจิตใจก็อิ่มอิ่มเอิมต่อ เอิบอิ่มต่อสภาวะที่ มีความเบาอันนั้นเป็นธรรมปิติไม่ได้เพลินแล้วทีนี้ มีความสุขอยู่แต่ไม่ได้เพลินแต่ว่าเป็นความสุขที่เกิดโดยธรรม เพราะเพราะรู้เห็นความเป็นจริงของกาย แต่ถ้าเพลินที่นอกธรรมะพอมันเพลินไปกับอารมณ์แต่ไม่รู้เห็นข้อมูลที่เกิดขึ้นกับกาย มันก็เป็นนำไปสู่ตัวสุขทุกขเวทนาใช่ไหม เออนี่สำคัญนะ ตัวสุขเวทนานั้นมันจะกลายเป็นตัวเป็นธรรมปิติ ตัวทุกขเวทนามันจะกลายเป็น อกุศลธรรมขึ้นมา ดังนั้นเองเราก็เข้าใจข้อมูลนี้ก็ง่ายขึ้นนะ เราหมดเวลาแล้ววันนี้เนาะ ขออนุโมทนาสาธุ